มันต้องมันต้องอานาตปัตตเยปฏิเทเททา
อปาติยาอปาติเทเทคูอปาติโทอปาติ
โอ้ทำไมมันกดดันอะไรอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ย แบบเร็วมากเร็วมากไอ้ เอาละนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาอยู่ผม ที วาย Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่เราห่างหายกันไปอย่าง เอ่มอย่างยาวนานเลยนะฮะทุกคน <laughs> คือไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปเท่าไหร่นะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคฮะวันนี้เรามาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะฮะก็คือว่าแฟนผมเนี่ยอยากได้ skin เทลกาเฟนี่แล้วก็เอรันดอร์ร่างสีเขียวนะฮะคือมันมีกิจกรรมนี้เข้ามาไว้ทุกคนนี่เริ่มต้นเพียงห้าคูปองเท่านั้นนะฮะอ่าเขาเรียกว่ากิจกรรมอะไรวะไม่รู้อะแต่ว่าถ้าใครดวงดีนะฮะทุกคนกดสุ่มหนึ่งครั้งห้าคูปองเท่านั้นนะฮะก็คือแบบได้ไปเลยอะไรประมาณเนี้ยเออคือแฟนเราอยากได้ skin เทลนาร์นี่เนี่ยเออ skin เนี่ยวันนี้เราจะมาสุ่มกันนะฮะคือพี่เตรียมคูปองมาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง คูปองนะฮะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับมันต้องพอแหละเออมันต้องได้แหละ เฮ้ยจังหวะนี้เอลานอร์สีเขียวโอ้โหหายอย่างเร็วฮะทุกคนแบบปุ๊บปั๊บหายไปเลยอ่ะคือแบบเร็วเกินคือถ้าใครจะเล่นกิจกรรมนี้นะฮะพี่แนะนำว่า เราต้องใจเย็นนิดนึงนะฮะทุกคนจังหวะนี้เราจะรอ skin คาเฟนี่ฮะคาเฟนี่คาเฟนี่คาเฟนี่โอ้โหแต้มอย่างเยอะเลยอย่างเยอะเลยร้อยหกสิบและร้อยหกสิบมันจะออกอยู่ rate เท่าไหร่วะประมาณร้อยยี่สิบหรือเปล่าวะเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มหนึ่งครั้งไปก่อนนะฮะห้าคูปองไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าจังหวะนี้ถ้าเหลือร้อยยี่สิบพี่จะกดเลยนะร้อยไม่ต้องแสดงอีกป้าบโอ้โหเพชรยังยังเก้าสิบอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเยอะไปเปล่าโอ้โหเพชรโอ้โหวัตเตอร์เฮ้ยนี่นี่นี่เอลานอร์มาแล้วเอลานอร์มาแล้วเฮ้ย โอ้โห เกลือเน้นๆเอ้ยขอคาเฟนี่คาเฟนี่อีกสิบวิสิบวิจะไปแล้วนะคาเฟ่ เฮ้ยคาเฟ่ไปแน่ๆเลยวะไม่น่าเอ้ยมีคนได้เฉยทุกคนเฮ้ยได้ไงวะไม่ได้ไม่ได้เราเราจะใจเย็นนะทุกคนเราเราไม่รีบเออบอกเลยกูมีเวลาทั้งคืนนะเอาดิไอ้คาเฟนี่จะมาอีกแล้วเทลโอ้โหเทลนี่แบบ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหออกไปแล้วกำลังจะกดทุกคนไปเร็วเกินมาเร็วไปเร็วฮะไงดีคาเฟนี่เอ้ยเอรันดอร์เอรันดอร์โอ้โหไอเทมชิ้นนี้ไปแล้วฮะโอ้โหเกินไปเอ้ยเกินไปเป้าเทวนาร์มาอีกรอบอ่าครับไอคาเฟนี่มีคนได้ไปแล้วเทล เทลโอ้โหเทลอย่างเกลือ โอ โอ้โหเอ้ยห้าสิบปองแล้วนะร้อยปองแล้วนะยังไม่ได้เลยเทลเทลร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบถ้าร้อยยี่สิบนี่เราเอาเลยนะร้อยสามสิบร้อยยี่สิบกดโอ้โหเกลือไอ้เหี้ยเกลือโอ้โหมีคนโอ้โหหมดไปหนึ่งร้อยทุกคนเมื่อกี้คือไม่ได้เว้ยเอ้ยเกินไปเป้าเราต้องออกเข้ากิจกรรมใหม่ดิลองเข้ากิจกรรมใหม่ดูดิเฮ้ยชักจะเกินไปแล้วนะบางทีโอเคเฮ้ยมาแล้วเอลานอร์มาแล้ว โอ้โหไอเทมชิ้นนี้เลยถูกรับไปแล้วเฮ้ยมันเกินไปเป้าคลิปสุ่มแบบนี้ก็นานๆทีอาจจะมีครั้งนะฮะทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะฮะทุกคนไอ้คาเฟนี่มาเราปรับมาที่ห้าสิบปองฮะสุ่มสิบทีหนึ่งร้อยไป เฮ้ยยังเกลืออยู่ไอ้หมด what <laughs> ไม่เอานะ จี เอ็ม คุณ จี เอ็ม ครับคุณจะทำร้ายผมเกินไปแล้วนะบางที กาเฟ กาเฟนี่โอ้โหหมดอยากจะนั่งร้องไห้เลยไอ้เทลไอ้เทลโอ้โหหมดทุกคนลิกเตอร์หมดสินค้าขายดีฮะมันต้องได้มันต้องมีวันของเราเซ่ ไอ้เทลคาเฟนี่ทำไมมึงมาพร้อมกันงี้วะเทลก่อน เอ้ยกาออกไม่ได้ทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ยเอรันดอร์หมดกดไม่ทันเดี๋ยวรอคาเฟคาเฟนี่อยู่คาเฟนี่อ่ะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะทุกคนยังไงเอ่ยคาเฟ่ โอ้โหยังไม่ได้ ยังเกลือเลยนี่เทลขอเถอะเพชรสิบเมตรขอเถอะเทลออกมาเทลโอ้โหหมด <laughs> สินค้าหมดเฮ้ยเกินไป เทลเทลมาอีกแล้วรอบนี้แหละต้องได้ต้องได้ต้องได้เร็วๆร้อยหกสิบเร็วๆร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบยังไงเอ่ยร้อยสามสิบแล้วฮะจังหวะนี้เหมือนจะไปที่ร้อยยี่สิบร้อยสิบแล้วฮะ เก้าสิบเจ็ดสิบซื้อเยี่ยม วู้ฮู้ ได้แล้วต้องอย่างนี้ดิวะเอ้ยตัวแรกฮะโอ้โหเราหมดไปเท่าไหร่วะเราหมดไปห้าร้อยคูปองนะฮะทุกคนแล้วก็เพิ่งได้เทวนาตัวแรกโอ้โห what the ต่อไปฮะต่อไปต่อไปเดี๋ยวเทวนาเราได้แล้วฮะเอ้ยเดี๋ยวเราออกไปรับของรางวัลก่อนดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวไอเทมมันจะเต็มก่อนไม่ใช่อะไรเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเออได้แล้วฮะเทวนาหนึ่งตัวตัวแรก ตอนนี้เหลือคาเฟนี่กับเอรันดอร์ฮะที่เราต้องเอามาให้ได้ทุกคนคาเฟนี่ร้อยห้าสิบออกนะตอนเมื่อกี้แต่ว่ารอบนี้น่าจะน่าจะเดือดอยู่เดือดอยู่อีกนิดอีกนิดขออีกนิดขออีกนิดนึงอีกนิดนึงลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีกอยากได้ว่ะกดได้ปะกดไหมกดไหมรอบนี้ยังไงยังไงร้อยร้อยสิบอยู่ร้อยสิบอยู่จังหวะนี้แหละโอ้โหเกลือหมดโอ้โหต้องได้คาเฟนี่ร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบร้อยยี่สิบเฮ้ยเฮ้ยยังไง ยังไงโอ้โหเพชร what the fuck มาแล้วคาเฟ่คาเฟนี่ขอเถอะข้าขอเถอะโอหังโอหังโอ้โหโอหังเพชรนะดิหลายรอบแล้วนะลูกคาเฟ่มาเถอะมาหาพ่อเถอะเร็วๆร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบยังไงยังไงร้อยสามสิบเอรันดอร์จะมาแล้วไอ้เหี้ยเอรันดอร์ก่อนหรือเปล่าวะเอรันดอร์ไม่ทันโอเคไม่เป็นไรกลับมาที่คาเฟนี่คาเฟนี่เวลาจะหมดแล้วนะลูกมาเร็วๆเร็วๆโอ้โหหมด what เฮ้ย ลิกเตอร์เอ้ย วู้ฮู้ลิกเตอร์ ลิกเตอร์ห้าคูปองเฮ้ย ขออภัยที่พี่เสียงดังด้วยนะฮะทุกคน เฮ้ยลิกเตอร์ห้าคูปองขนแขน stand up ไม่ใช่เลยนะปวดขี้ <laughs> แต่ลิกเตอร์ไม่ใช่ตัวที่เราเล็งไว้นะฮะทุกคนตัวที่เราเล็งไว้ก็คือคาเฟนี่กับเอรันดอร์ทำไมมันออกยากเลยวะเนี่ยขอเถอะคาเฟนี่ขอเถอะขอเถอะมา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 เถอะเก้าวิแปดวิแล้วนะเว้ยเอ้ยทำไมแต้มมันอยู่เยอะจังเลยวะเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ฮะทุกคนไม่มีใครได้ครับพี่นี่ฮะเมื่อกี้คือเวลาหมดฮะโอ้โหตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวเราออกไปรับ skin ลิกเตอร์ก่อนนะฮะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอดูราคาลิกเตอร์ก่อนนะฮะอยู่ไหนวะโอ้โหลิกเตอร์อยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย คูปองฮะคุ้มพี่บอกเลยคุ้มในราคาห้าคูปองฮะอยู่ไหนวะลิกเตอร์อย่าบอกแต่ว่าจดหมายเต็มไม่น่าไม่เอาเอ้ยนี่ไงนี่ไงห้าคูปองทุกคนเฮ้ย จะขิงไปไหนเดี๋ยวนะ <laughs> skin เทลอนัสก็ หนึ่งพันสองร้อย คูปองเหมือนกันนะฮะเมื่อกี้ก็กับลิกเตอร์ก็ หนึ่งพันสองร้อย คูปองให้คุ้มอ่ะทุกคนกิจกรรมนี้แม่งคุ้มว่ะแต่ว่าคือมึงมึงต้องดวงดีกดให้มันได้อ่ะเอาจริงๆทุกคนเอเอรันโด มาเถอะมาเถอะโอ้โหเพชรห้าเม็ดป้าบโอ้โหเพชรกับเป็นนี่ร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบแล้วเราต้องเหลือสักอ่าเหลือสักร้อยหนึ่งอะร้อยบอกเลยว่ามีกดมีกดโอ้โหมีกดเกลือฮะเอ้ยตอนนี้เราเหลืออยู่สามร้อยเก้าสิบคูปองแล้วนะฮะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้เอรันดอร์กับคาเฟนี่หรือเปล่าก็ต้องมีสายเปย์ขนาดไหนไม่ได้ในการกดรัวๆเนี่ยเอ้ยมันกดรัวไม่ได้นี่หว่ามันต้องกาออกเพื่อแบบกว่าจะกาออกได้อะเออตอนที่มันขึ้นไอแสดง item ขึ้นมาแล้วแล้วโอ้โหเกลือ what จะลองห้าสิบเสี่ยงกับเอรันดอร์ดูไปทุกคนเอาวะโอ้โหเกลือ ไม่ได้เล่นเลยกับคาเฟนี่ดีกว่าโอ้โหคาเฟนี่ก็หมดเร็วเกินนะ ไม่ใช่อะไรนะเรามัวเสียเวลากับเอรันดอร์อยู่เมื่อกี้โอ้โหไม่น่าเลยสิบวิสุดท้ายแล้วนะมีคนซื้อเหรอคาเฟนี่อ่ะ คาเฟนี่อ่ะโอ้โห item ฮะอะไรนะ เอาหมดเอามีคนได้ไปแล้วโอ้โห what ร้อยอ่ะเหลือสักร้อยรอบนี้มันต้องมันต้องอานาตปัตตเยปฏิเทเททา
อปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติ
โอ้ทำไมมันกดดันอะไรอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ย แบบเร็วมากเร็วมากไป ว้าวได้แล้วเว้ย ว้าวเอาเพลงมา
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเทอปัตติโทอปาติ
คาเฟนี่โอ้โหออกยากมาก โอเคได้กรอบด้วยนะฮะสุดยอดต่อไปเหลือเอลันดอร์ฮะหนึ่งตัวมาลุยกันต่อฮะทุกคนภารกิจเรายังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเอลันดอร์อยู่ไหน อีกรอบยังไงอือหือเกลือเน้นๆมาแล้วเอลันดอร์รอบนี้แหละโอ้โห มาเถอะเอลันดอร์มาอยู่ใน ไอ ดี พี่เธอ เพชรยั่วๆจ้า
Two thousand years later.
เหลือเจ็ดคูปองสุดท้ายนะทุกคนเอลันดอร์ มาเถอะโอ้โห คัมภีร์ โอ้โหไม่ได้ฮะทุกคนเอลันดอร์ออกยากไปไหนวะโอเคนะทุกคนเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าเราได้ skin อะไรมาบ้างนะฮะทุกคนตัวแรกนะฮะเราได้เป็นเทลอนาร์กันนะครับทุกคนนี่เลยนะฮะส่วนตัวที่สองนะฮะเราได้เป็นลิกเตอร์นั่นเองนะฮะทุกคนโอ้โหคือแบบออกมาแบบสุ่มครั้งเดียวได้อะไรเงี้ยโอ้โหได้ไงวะเนี่ย <laughs> และตัวที่สามของเรานะฮะก็คือคาเฟนี่นั่นเองนะฮะโอ้โหคุ้ม คุ้มจัดแล้วก็คาเฟนี่เป็นตัวที่แบบกว่ามันจะออกอ่ะทุกคนเออคิดเอาดิ <laughs> โอ้โหต้องใช้คาถาฮะคาเฟนี่มันถึงจะออกทุกคน <laughs> โอเคฮะเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อจะได้ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมที่จะทำอะไรต่อนะฮะก็ไว้ติดตามรับชมกันนะฮะไปแล้วนะครับว้าว
กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับกับข้าว
The Fun Factory.
กับข้าวครับกับข้าว กับข้าว กับข้าวครับกับข้าว